สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้อก็เลิกงานมาแล้วค่ะ เลิกงานแล้วก็พอดีแฟนต้อมาตัดฟืน มาตัดฟืนต้อก็เลยต้องมาหาแฟนค่ะ มาเอาซื้อกับข้าวมาให้แฟน วันนี้เลิกงานมาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย รีบสั่งกับข้าวแล้วก็บึ่งมาหาแฟนเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้หยังมาให้แฟนเนาะ มื้อนี้ดูก่อนจ้า วันนี้ต้อได้พิซซ่ามาให้ค่ะ ได้ของแฟนแล้วก็ของต้อด้วย ได้พิซซ่ามาให้แฟนค่ะ วันนี้กินพิซซ่ากันจ้าพี่น้อง วันนี้กินพิซซ่ากันค่ะ วันนี้เลิกงานมาเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลย ก็ต้องรีบวิ่งมาทำงานต่อ ก็คือมาตัดฟืนค่ะ ทำงานต่อตัดฟืนค่ะพี่น้อง ไปกันค่ะ ไปตัดฟืนซอยแฟนจ้า ได้พิซซ่ามาให้แฟนแล้วจ้า มื้อนี้กับต้อสิไปนั่งกินกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นสะใภ้สวีเดนมันก็ไม่ได้ง่ายๆ นะก็พี่น้องเนาะ เลิกงานมาก็วิ่งไปทำงานต่อ อุ้ย กวาง กวางค่ะพี่น้อง อู้หู เป็นฝูงเลย ดูจ้าพี่น้องจ๋า กวางเป็นฝูงเลยค่ะ ดูนู่นค่ะ ระหว่างทางไปหาแฟน กวางเป็นฝูงเลยค่ะ ตรงนู้นด้วย ตรงนู้นด้วยค่ะ โอ้ วิ่ง วิ่ง แล้วจะวิ่งทำไม แล้วจะวิ่งทำไม ไม่ทำอะไรหรอก นู่นวิ่งกันแล้วค่ะ จะวิ่งไปทำไม ไม่ทำอะไรหรอก ไป หลายตัวอยู่จ้า ก็จะไปตัดฟืน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว สามีกำลังตัดฟืนอยู่จ้า เป็นสะใภ้สวีเดนมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะพี่น้องนะ กว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้ได้เราก็ลำบากลำบนเหมือนกัน แต่ดีที่ว่าเรามีงานทำจ้ะพี่น้อง อยู่สวีเดนใครบอกว่าอยู่เมืองนอกใครบอกว่าสบาย มันไม่มีสบายหรอกนะพี่น้อง ลำบากกว่าอยู่ที่บ้านเราซะอีก แต่ว่าดีไหม มันก็ดีคนละอย่างเนาะจ้า จะบอกว่าลำบากแล้วทำไมไม่กลับมาเมืองไทย มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ เราย้ายครอบครัวมาอยู่ที่นี่แล้ว ลำบากยังไงเราก็ต้องทนอยู่ แล้วก็อยู่กันไปเนาะจ้า ที่ไหนมันก็ลำบาก แต่เราก็ต้องปรับตัวแล้วก็ปรับสภาพเราใส่ทุกสถานที่ให้ได้นะจ๊ะพี่น้อง เราได้แฟนฝรั่งเราก็ไม่ได้สบาย ดูต้อเป็นตัวอย่างจ้ะ วิ่งออกจากงานก็มาทำงานช่วยสามี วิ่งเข้าป่าสารพัด แต่คำว่าได้เมียฝรั่งสบายมันก็ไม่ได้สบายนะคะ ว่าต้อเป็นได้แฟนไม่รวยแล้วก็เราอยู่ชนบทกัน วันนี้เลิกงานมา ต้อก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า ก็ซื้อกับข้าวซื้อพิซซ่ามาให้แฟนเลย ที่นี่เหนื่อยๆมาจ้ะพี่น้องเหนื่อยๆมาอยากจะไปซื้อกับข้าวตามร้านอาหารนี่อย่างแบบคือบ้านเฮาตามถนนหนทางมากินกับข้าวถุงก็ไม่มี อยากอะไรต้องทำเอง อยากกินต้องทำเองค่ะที่นี่ ดัดแปลงกันไปเรื่อยๆแฟนก็ทำงานเสร็จก็วิ่งมาทำงานตรงนี้ต่อ ไม่มีจบสิ้น ยุ่งวุ่นวายแต่กับแบบคนบ้านนอกบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะทำงานไม่มีหยุดก็คือแฟนต้อนี่แหละจ้ะไปค่ะ เอากับข้าวไปให้สามีก่อนเนาะแล้วก็เราจะกินพิซซ่ากันเนาะกินข้าวกันแล้วก็ช่วยๆเขาทำงานก่อนนิดนึงค่ะมาช่วยกันทำงานนะคะ มาถึงแล้วค่ะ มาถึงที่สามีทำงานแล้ว เราก็จะเอากับข้าวเอาพิซซ่าไปให้แฟนก่อนนะคะ เอากับข้าวไปให้เขาก่อน แล้วก็วันนี้เขายังไม่ได้กินอะไรแน่เลย กินแต่ขนมปัง3ชิ้นไม่เกิน3ชิ้นแน่เลยทั้งวัน ต้องรีบเอากับข้าวมาให้กินก่อนเราก็จะทำงานกันไปเรื่อยๆสองคนเราสองผัวเมียก็ว่าสิบ่มาซอยกะบ่ได้แต่พี่น้องก็มาช่วยนิดหน่อย ดีกว่าไม่มาช่วยซะเลย อุ้ย Äta mat älskling นู่นอุ้ยคัลกำลังตัดฟืนเอาฟืนออกจากป่าแล้วก็ตัดฟืนอุ้ยคัล Jag tog det är inte เอ้า Varför ta den är
Vad sa du?
Varför ta små grejer?
Ta små.
Denน่ะ
Den?
เออ
Jag har ingen större att klyva med.
เอ้า förut har som köra.
Men den klöv ju inte, den bara skickade in veden i vedskjuren.
Aha.ก็samma hemma det. Är det hemma sönder eller? Hemma funkar eller inte?
Kapa menar du?
Ja.
Nej.
Varför inte komma lämna, komma hämta lämna här, du ligga i den kanske i den sönder.
Jag har en vedkapare där.
ตัดฟืน
Men det här hade min morbror kapat upp och kört hit i höstas. Jag tänkte jag får klyva upp det först så att jag får lite system och plats och ordning.
อ๋อ Du kan äta mat först.
Ja.
ไปมากินข้าวกันจ้ะพี่น้อง พิซซ่า เคบับพิซซ่ามาให้สามีค่ะ เรานั่งกินกันตรงนี้เลยบรรยากาศชิลๆส่วนของต้อก็เป็นเคบับพิซซ่า หวังว่าลมบ่ตีพัดออกไปนะ นี่หน้าตาให้ดูหน้าตาก่อนน่ากินมากที่นี่ นี่เคบับพิซซ่าเออเคบับ
Kebab.
<laughs> อร่อย
Kebabtallrik.
กินข้าวกัน ระบาระเบอร์กำลังออกยอดแล้วค่ะ เริ่มออกยอดแล้ว น้ำแข็งละลายแล้วจ้า อากาศดี อากาศดีแดดเริ่มออกแล้วน้ำแข็งละลาย พวกผักก็เริ่มจะ แต่ก็พวกผักก็กำลังจะออกยอดแล้วค่ะ ผักดอกไม้ก็กำลังจะออกยอดแล้ว เดี๋ยวก็ต้องทำพายกินได้ทำขนมกินตัวเนี้ย อันนี้ตัวนี้สิออกเปรี้ยวๆจ้ะ ระบาระเบอร์เขาเรียกว่ามันจะออกเปรี้ยวๆแล้วเราจะทำแกงส้มอร่อย ใส่ต้มยำแกงส้มอร่อยค่ะตัวนี้ ตรงนี้สถานที่ตรงนี้เราก็จะมาดัดแปลงทำที่ปลูกผักของเราปีนี้ค่ะเราจะต้องมาปลูกผักที่นี่ที่กล้าไว้สิมาปลูกข้าวโพดปลูกผักก็คือตรงนี้ล่ะจ้ะ ตรงนี้ เรามาเดินดูสถานที่ที่เราจะทำแปลงผักกันค่ะ ส่วนแฟนก็ตัดฟืนไปเบิ้งแฟนตัดฟืนแป๊บหนึ่งต้นนี้มันเป็นต้นฮันลอนจ้ะพี่น้อง ต้นฮันลอนเขายังไม่ได้ออกใบ แถบนี้เราจะต้องปลูกข้าวโพดแล้วปลูกผักกันเรามาเก็บหญ้าให้แฟนไถเกลี่ยๆไถๆออกตรงนั้นก็เป็นบ้านหลังหนึ่งเราต้องมาซ่อมแซม ที่ตรงนี้เราก็ซื้อแล้วค่ะซื้อจากแม่ย่าเรียบร้อยแล้วนะบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นเราก็ต้องมาซ่อมแซมกันอยู่ ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องเป็นหนี้อีกแล้วเป็นหนี้อีกแล้วแต่ก็คุ้มค่ะได้ทั้งป่าได้ทั้งบ้านได้ทั้งที่ นี่ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งที่เราจะต้องมาซ่อมแซมไว้ให้ลูกๆอยู่กันค่ะถ้าเขามาอยู่ถ้าเขาไม่มาอยู่เราก็ต้องซ่อมแซมไว้กว่าดีกว่ามันจะผุพัง บ้านสองหลังเราต้องมาซ่อมแซมไว้อันนี้ก็เป็นโรง เก็บฟืนเก็บอะไรหลายๆอย่างตรงนู้นน่ะแฟนตัดฟืนอยู่นู่นไปดูแฟนต้อตัดฟืนกันค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากมายเอากับข้าวมาส่งแฟนแล้วก็กินพิซซ่ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แฟนเขาก็จะทำงานต่อส่วนต้อก็จะกลับบ้านไปทำกับข้าวไว้ไปทำงานพรุ่งนี้ต่อค่ะเดินไปหาแฟนกันก่อนค่ะไปเบิ่งเขาตัดฟืนก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยคันอากาศเย็นแน่ขาเป๋ค่ะเดินขาเป๋ลุกจึกลุกจึกอยู่ย่างขาเป๋ขาเป๋บ่หายเลยแม่พี่น้องจ้าสิเฮ็ดจังใดจังสิหายให้ต้อมันสิใช้เวลาประมาณ3เดือนมันสิหายบ่คือคุณหมอเพิ่นว่ามันต้องใช้เวลา2เดือน3เดือนบางทีมันก็ใช้เวลานานกว่านั้นอีกขามันจังสินั่นจ้ะถ้าเป็นแบบนี้นะคิดถึงเมืองไทยเฮาจ้ะอยากไปนวดให้เพิ่นนวดดึงเส้นให้ค่ะไปเบิ่งแฟนตัดฟืนกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะต้อบอกว่าต้อจะช่วยเอาไหมบอกเขาบอกว่าไม่ต้องช่วยให้เธอนั่งอยู่ตรงนี้เธอนั่งดูตรงนี้ก็พอว่ะนี่จะให้ดูการตัดฟืนจ้าอันนี้สิตัดฟืนเป็นอันของใช้เครื่องของย่าเพราะว่าอันใหญ่เลยตัดไปเรื่อยๆจนหมดแล้วค่ะจนหมดกองพวกนี้กองพวกนั้นแล้วก็สิกองตรงนั้นนำจ้าตรงนี้นำตรงนี้นำจ้าสมัยก่อนต้อกับแฟนใส่ท่านได้มีเครื่องใส่ขวานจังซี่ล่ะจ้าฟันผ่าฟืนสมัยก่อนได้มาผ่าฟืนซอยเพิ่นอยู่มาเก็บฟืนซอยเพิ่นแต่ว่าตอนนี้ก็มีเครื่องตัวนี้เอาเครื่องตัวนี้ช่วยทุ่นแรงไคแน่เพิ่นบ่ให้ต้อซอยเพิ่นตัดเองมาตอนขนพุ่นล่ะจังสิมาขนใส่เครื่องให้มันไหลเข้าไปข้างในพุ่นนั่นนะเอา Vad gör den? Vad gör du då?
Den fastfräsen i backen.
Aha, fast med is eller? น้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็งมันบ่นั่นเพิ่นเฮ็ดออกเบิ่งพี่น้องสิบ่ปวดหลังปวด เอวได้เลย
Tränar jag på min golfsving när jag och Tisse ska iväg och spela golf.
อือฮะไม่ อยู่ซอกหน้าสมาเฟอรู้ดูอันเวนดาเดนเกอร์ยา Jag kommer ihåg när jag kommer till dig. <laughs> สิบ่ปวดหลังจังได้เบิ่งในพี่น้องจ๋าของหนักๆเบิ่งกันจ้าดูแฟนทำงานไปเรื่อยๆนะจ๊ะไปทำงานกันไป Jag sitter här. Jag sitter här bara. Inte göra någonting. Nej.
Det går inte idag.
Bara komma sitta
Bara sitta och vara vacker.
Och sitta ให้นั่งสวยๆดู <laughs> เหมือนกับนางกวักอะ
Det räcker längre alltså.
Jag ska sitta här. <laughs> เพราะว่านั่งสวยๆให้ฉันก็พอแล้ว ว่านั่งเป็นกำลังใจ <laughs> นั่งเป็นกำลังใจ เพิ่นบ่ให้ตัดซอยจ้า แล้วก็ไม่ตัดช่วยก็ไม่เป็นไร เรามานั่งดู ก็ดูวิวไป การทำงานเนาะพี่น้องเนาะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ ไม่มีอะไรมากมาย วันนี้ก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาดูการตัดฟืน การเฮ็ดฟืนของแฟนต้อเนาะจ้า ใช้เครื่องตัวนี้ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนักหนาหรอก แต่ว่ามันใช้เวลา Det här ved hemma, eller? Nej, det är för stora, inte ved hemma.
Nej, nej, nej.
Ved mamma?
Ja, det där är våran ved.
Den?
Allt som är björk.
Ja.ก็ du ska säga då.
Ja, men inte allt. Så mycket pengar har inte Mårten.
ก็ถามแฟนว่า ก็ samma mamma plantera bomma. เอ้ย plantera grönsaker. สิมาไถ แฟนสิมาบอกว่าเฮาสิมาไถ อัน ไถหม่องนี้ปลูกข้าวโพดปะนะ แล้วก็ซ้ำหม่องมาม่า หม่องแม่ไอ้ปลูกกับผักตั๋ว ก็เลยว่าสิ โอ้ หยอ เอาค่ะ ตรงนี้เราก็ต้องมาซ่อม บ้านหลังนี้เราก็ต้องมาซ่อม โอ้ ตังค์เยอะมาก ต้องมาซ่อมแพงมาก อย่างนี้มันผุพังหมดแล้วเนี่ย เพราะว่าแม่เขาไม่ซ่อม แม่เขาไม่ซ่อม บอกว่าให้มาซ่อมไหม ได้ไหม เขาบอกไม่ เขาไม่ให้ พอเรามาซื้อแล้วเราก็ต้องมาซ่อมไว้ ก็ här det ställen ska plantera grejer.
Potatis och majs.
อ๋อ Potatis och majs.
Ja.
Och ris.
Och så ska vi prova ris.
Ja. <laughs> ก็สิ
Jag är lite osäker, men vi ska prova.
เออ
Ja, men jag sa inte nej. Vi ska Prova.
Ja. Nej, jag ska köpa. ค่ะ คลิปนี้ต้อก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องเดินดูธรรมชาติ แล้วก็พามาดูบริเวณบ้านที่เราซื้อกับแม่ย่ากัน แล้วก็มาดูแฟนตัดหญ้ากันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ต้อก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ